โคตรดราม่าเมื่อคืนนี้ ในกลุ่ม B ระหว่างโครเอเชียและอิตาลี ก่อนเกมอิตาลีมี 3 คะแนน โครเอเชียมี 1 คะแนน ทั้งคู่ต้องการชัยชนะเพื่อเข้าสู่รอบถัดไป ในครึ่งแรกทั้งคู่ผลัดกันรับและผลัดกันรุก แต่ก็ไม่มีประตู ในช่วงต้นเวลาครึ่งหลังในนาทีที่ 53 อันเด ครามาริชกองหน้าของโครเอเชีย ปั่นบอลในกรอบเขตโทษ ไปโดนมือของฟารัตเตซี่ที่ไม่ได้ฮุบมือเก็บไว้ ฟารัตเตซี่เพิ่งลงมาครึ่งหลัง ลงมาแทนเปเยกรีนี VAR เช็คและบอกผู้ตัดสินว่าให้จุดโทษได้ ลูก้าโมดริชรับหน้าที่สังหารจุดโทษและพลาดไปโดนารุม่าสามารถเซฟได้ กองหลังทีมชาติอิตาลีสกัดไม่เคลียร์ โครเอเชียได้ครองบอลและครอสเข้าไป บูดิเมียร์สกิดเปลี่ยนทาง แต่โดนารุม่าสามารถเซฟได้ และเป็นลูก้าโมดริชที่มาซ้ำเป็นประตู 1-0 แก้ตัวจากการยิงจุดโทษไม่เข้า เมื่อกี้นี้ไม่กี่วินาทีผ่านมา ในนาทีที่ 90+8 อิตาลีได้ประตูตีเสมอจากคัสตายีโดยการเซตบอลจากแดนตัวเอง และเป็นคาลาฟิโอเร่แอสซิสต์ให้คัสตายีปั่นโค้งๆเข้าไป จบเกมทั้งคู่ทำได้แค่เสมอทำให้อิตาลีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้าย โดยเป็นรองแชมป์กลุ่ม B ขณะที่อีกคู่หนึ่งสเปนสามารถเอาชนะอัลเบเนีย สกอร์ 1-0 ได้จากเฟอร์ราน ตอเรส สเปนเก็บ 9 คะแนนเต็มในรอบแบ่งกลุ่ม ในขณะที่อัลเบเนียตกรอบไป ส่วนโครเอเชียจบอันดับ 3 กลุ่ม B ต้องรอลุ้นโอกาสเข้ารอบจากผลในกลุ่ม C และ F ต่อไป